จะเว้าต่อคนว่าตนว่าละตนทำเมืองให้มันกักขอสมัครตั้งใจบอกมานั่งทางนองจะบอกเอาละไปคืนเมื่อบ้าน ถ้านอนเอ่ย หยุดพักไปเศร้าปันเดินไก่อยากที่ใส่เนี่ยเห็นจากเส้นเสลงอยากยงเอาไว้ที่ใส่ลำถึงนังโอ้ยคำเอ่ยขอจะฟังบ้านก่อนมาแต่จะทำไก่ทรงทันแม่ว่าอยากไปอย่างที่ที่ให้น้องกับน้องไม่เห็นตะไว้ได้กับไอได้กับไอที่พาเที่ยวเมืองบนเอาให้ลำไม่สั่น เอาเกี่ยวไว้นะพ่อทำงานนอกครับนอกก็หอมปากหอมคอเพื่อให้พวกเป็นการเสียเวลาบาดนี้มาอ่านไว้หาหมองลงตะกอนน้อย โอละนอเมียโอ้ยคำเอ่ยโอทะเลลำเยี่ยมเยี่ยมตังทางนี้ตั้งแต่กี่ว่าเนาอยู่เล่นในไปกูเป็นมันดาลามาพอแจงกะเลคุณคนสวยไว้ตามาดิ่งมาจะเศร้าทางบ้านการงานไปก่อนนะเศร้าทางบ้านการงานไปก่อนแม่ตาจอมจากออกไปห่วงบนได้ผูกพันไม่ดี ท่านคณะกรรมการนิเทศติดตามและตรวจเยี่ยมทุกท่านขอต้อนรับ ในนามเมียโอ้ยคำเอ่ยโอทะเลลำเยี่ยมเยี่ยมตังทางนี้ตั้งแต่กี่ว่าเนาอยู่เล่นในไปกูเป็นมันดาลามาพอแจงกะเลเมียโอ้ยคำเอ่ยโอทะเลลำเยี่ยมเยี่ยมตังทางนี้ตั้งแต่กี่ว่าเนาอยู่เล่นในไปกูเป็นมันดาลามาพอแจงกะเล โอละนอ ยิ้มเถิดยิ้มมายิ้มมามองเห็นกันได้โสภาสวยเถินเบิ่นมาไก่จะทำไก่ทรงทันนะโอ้ยคุณเลยอะเบิ่น มาแต่อย่าทำไก่สงคันแม่ว่าอยากเป็นอย่างที่ห้าน้องกับน้องมาอยู่เพียงตะวันได้กับไอได้กับไอที่พาเที่ยวเมืองบนเอาให้คนเหยียดชาวตากันลั่นบานผู้ตาวันช่องคนไม่ผมหนักฟัง ลองว่าว่าจากคือสิมอนโอ้ยทำเวยอย่าประสวนเด่นไปลองมา ยิ้มเถิดยิ้มมายิ้มมามองเห็นกันเต้าโสภาสวยเถิดเบิ่นมาแต่จะทำไก่สงคันนะโอ้ยคุณเลยอะเบิ่นมาพบน้องในน้ำต้นเป็นประมาณได้กล่าวท่านจะตอนที่เป็นบุญวัน ลองว่าว่าจากคือสิมอนโอ้ยทำเวยอย่าประสวนเด่นไปลองมาแต่อย่าทำไก่สงคันแม่ว่าอยากเป็นอย่างที่ห้าน้องกับน้องมาอยู่เพียงตะวันได้กับไอได้กับไอที่พาเที่ยวเมืองบนเอาให้ ยิ้มใส่ชายยิ้มใส่ไอยิ้มใส่ไอฟ้าที่ขาดเป็นยิ้มที่ใจเป็นตนอารมณ์อารมณ์ตรงอายผู้ใดนำน้องพี่ชายลำบองบา มาแต่อย่าทำไก่สงคันแม่ว่าอยากเป็นอย่างที่ห้าน้องกับน้องมาอยู่เพียงตะวันได้กับไอได้กับไอที่พาเที่ยวเมืองบนเอาให้ ยิ้มใส่ชายยิ้มใส่ไอยิ้มใส่ไอฟ้าที่ขาดเป็นยิ้มที่ใจเป็นตนอารมณ์อารมณ์ตรงอายผู้ใดนำน้องพี่ชายลำบองบาจากเราต่อคนว่าละต้นว่าละต้นทำเมืองให้มันกักขอสมัครตั้งใจบอกมานั่งดังนองกระบอกเอาละไปคืนเมื่อบ้านแค่เอาเงา ว่าต้นว่าละต้นทำเมืองให้มันกักขอสมัครตั้งใจบอกมานั่งดังนองกระบอกเอาละไปคืนเมื่อบ้าน อานวันเอ๋ย แค่เอาเงา ผูกพันไมตรี ท่านคณะกรรมการนิเทศติดตามและตรวจเยี่ยมทุกท่าน ขอต้อนรับในงาน เอาละฮะนี่สวัสดีคุณครับผมคำนับทุกคน เดี๋ยว เอาละฮะนี่สวัสดีคุณครับผมคำนับทุกคน เดี๋ยว แค่เอายาว เนี่ย โอ้ยคำเอ่ย โอดทะเลลำเยี่ยมเยี่ยมตำทางนี้ ตั้งแต่กี้ว่าเฮาอยู่แดนใด ไปผู้เป็นมันดารามาพอแจ้งทะเล ผูกพันไมตรี ท่านคณะกรรมการนิเทศติดตามและตรวจเยี่ยมทุกท่าน ขอต้อนรับในงาน สาวนามนก็คือกันทั้งท่านกรรมการและนักพากย์เวที หากผมลำบ่ทันดี อย่าพอด่าประจานเด้อครับเด้อ ขอเป็นลูกเป็นหลานทุก เอาละฮะนี่จังว่าฟังเอาเด้อ ฟังเอาเด้อ จังว่าฟังเด้อน้องดอกสวรรค์บ้านหล่อ ฟังเด้อน้องดอกสวรรค์บ้านหล่อ ที่มาลองเว้าว่าจาคือสิม่วน โอ้ยคำเอ๋ย อยากว่าดวงเด่น ไปละลองลำไม่สั่ง เอา เกี่ยวไว้นะพ่อสำนักเนาะครับเนาะ ก็หอมปากหอมคอ เพื่อให้บ่เป็นการเสียเวลา บาดนี้มาอ่านไว้หาหม่องลงตะกอนหมอแคนเฮาเอายาว เอาละฮะนี่สวัสดีคุณครับผมคำนับทุกคน เดี๋ยว ยิ้มเถิดยิ้มมายิ้มมา มองเห็นกันดาวโสภาสวยเถิด เบิ่นมาก็จะถามไก่สองคำนะ โอ้ยคุณเอ๋ย เบิ่นมา นวลเอ๋ย สาวหน้ามนต์ก็คือกันทั้งท่านกรรมการและนักปราชญ์เมธี หากผมลำบ่ทันดี อย่าพอด่าประจานเด้อครับเด้อ ขอเป็นลูกเป็นหลานทุก
ขอเสียงปรบมืออีกครั้ง
ลองเว้าว่าจาคือสิม่วน โอ้ยคำเอ๋ย อย่าประท้วงเด่นหน่อยละลอง หานวลเอ๋ย
ขอเสียงปรบมืออีกครั้ง
โอ้ยคำเอ๋ย โอดทะเลลำเยี่ยมเยี่ยมทางทางนี้ ตั้งแต่กี้ว่าเนาอยู่แดนใด ไปบ่เป็นมันดารามาพอแจ้งกะเด้ หยุดพักไว้เศร้าปันเดินไกล อยากพิสัยแนบเห็นสักกะเส้นเตลง อยากยงเอาไว้พิสัยลำขึ้นนั่ง โอ้ยคำเอ๋ย ขอจะฟังบ้านก่อนมา แต่อย่าทำไก่สงขัน แม่นว่าอยากไปหยังที่สิหาให้น้องกะน้องให้อยู่ยังกะไหว ได้กับไอ้ ได้กับไอ้สิพาเที่ยวเมืองบน เอาให้ยิ้มใส่พี่ชาย ยิ้มใส่อ้าย ยิ้มใส่อ้าย ฟ้าที่ขาดเป็นดิน ที่กลายเป็นต้นอารมณ์ อารมณ์ตรงอ้าย ผู้ใดนำน้องพี่ชายลำบองมาเมีย โอ้ยคำเอ๋ย โอดทะเล